กินกินกิน
เคยกินแล้ว
มึงกินกับ โมมาแล้ว มึงปิดเถอะ
น้ำเมมเต็มบ๊ายบาย
ทำไมหน้าชมพูจัง
อุ้ยแบวอะ เพราะคนมันแบว
มึงดูกูถือกล้อง ตกซะเนาะ
หน้ากูอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครฟังชั่วโมงก็น่าจะ
เฮ้ยมองเห็นหน้าตัวเองด้วย
ตัวแทนคนละ
นี่ไงซาวเอ็นซาวเอ็น
อดีต เป็นอดีตไปแล้ว
ก่อนก็ได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวทันข่าวนะครับวันนี้วันเสาร์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจอจับไว้จับไว้
อันนี้คือมึงถ่ายบนดอยปะ
ได้ขอแล้วใช่ไหมสวัสดีวันนี้เราอยู่กันที่
ดอยอินทนนท์
ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมง เราจะไปกินเครปกัน
กินเครป
ถ้ามันยังไม่ปิดนะ กินอะไรดีคะวันนี้
ไม่กินอะไรแล้วโมโหลูกอีน้อง
อุ๊ย สั่งเครปเราเราสั่งเครปก่อนวิธีการสั่งเครปของเรา เออใครก็ได้ถือกล้องให้หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยผมไม่โอเคอ่ะผมไม่พร้อมเจอชาวบ้านอ่ะ
แป๊บนึงนะคะโดนใครตบมากันนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดในมหาลัยมอกรุงเทพของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นาน
สามพันปีมาแล้ว
โอ้ยยายกูตาย
ระหว่างคริสติน่าแช่แต้พี่ก๊อฟและประวานใครแก่กว่ากัน
กู
อันนี้ทำอะไรกันเหรอคะ
ชื่อขนมขนมค่ะ
ขนมอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยบูดปะล่ะ
ไม่ใช่มันคืออะไร
ปาตีปาก
ปาตีปาก
บายคุณป้า
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันไม่เห็นนะขนมปัง
อย่าไปเห็นป้านะ
สวย
ไม่เอา
ไม่เลิศเลย
เห็นแต่ขนมก็พอ
<laughs> ทุกคนกลัวกล้องกันหมด วันธรรมดาในมอกรุงเทพ ก็คือตัวจากกองถ่าย แล้วก็พวกอีนี้นะคะ อันนี้คือมึง record ไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่
ใครดูวะกูถามจริง
กูเนี่ยแหละตัดเอง
ถ่ายเองทำเอง
เฮ้ยตู้ตู้อะไรอ่ะ
ตู้เก่าแล้วเอามาจากไอ้นี่
ไม่ได้สังเกต
เอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ
ไม่เอาพูดไปงั้นแหละ เก็บตังค์
ใหม่อะมึงบาร์บี้อะไอ้เหี้ยคนบาร์บี้
ดูสิน่ารัก
ไหนบาร์บี้
ฮะ
น้ำอะไร
น้ำเปล่าอยู่ร้านเคฟ
ร้อยแปดพันเรื่อง ที่เกิดขึ้นในวันนี้
วันนี้มาพบกับรายการก๊อตจิกันอีกเช่นเคยนะคะ โสดโปรดจีบ นี่ไม่กล้าบอกใครเลยเนี่ยคุณ
ฟังนะเขินไปไงงั้นแหละ เขินไปตลอดชีวิตไปเลย คุณผู้ชม
ไอจีณัฐวุฒิด่วนดี ไม่กล้าบอกใครก็เขิน
มันจะมีหน้าเหมือนหน้าเป็ดอยู่นะทุกคนสามารถกด report รายงานได้เลยนั่นแหละ ไอ จี มัน
กด report
อืมกด report ได้เลย ว้าว เจอหนุ่มน้อยทัก
เอ้า มันกลับมาแล้ว
นะครับอ๋อ
เร็วจังเลย
ถ้าเราจริงๆ เรายืนรอตรงนั้นก็ได้นะ
อืม
ไม่เดี๋ยวกล้องไม่ได้เดิน
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์
เออทดสอบระบบสั่นมึงวิ่งได้นะ
เดี๋ยวไม่คอนเทนต์
กูเปิดกันสั่นแล้ว
นี่ทำไมเหนื่อย
โอ้อันนี้เวอร์ไป
การที่กล้องสั่นได้การมึงสั่น
กันปะ อ๋อ
เออ
เอาเหรอ
อืมมึงก็สั่นกันเต็มที่เลยเมื่อกี้ ไอ้สัตว์
อ้าว
ต้องกันสั่นไม่ได้กันมึงสั่น
อันนี้คือวิธีใช้ที่ถูกต้องใช่ไหม
เออ อีดอก
เมื่อเราบอกเพื่อนว่าทดสอบระบบกันสั่นได้เลยนะ
คือกล้องนิ่งเสียตัวเองสั่นไปเซียมซี ซ้าย
คือให้โอกาสผู้หญิงคนนี้หน่อย
อีสัตว์ได้ไฮไลท์คอนเทนต์แล้ว
เออ สรุปออมอยู่หน้าคลิป
ใช่
พูดอยู่แกเออ หัวหัวสั่น
คือฟังนะ
กล้องนิ่งจ้ะ
หนูมีข้อมาแก้ตัว คือหนูไม่รู้จริงๆไม่หนูโง่เอง เป็นคนโง่โดยกำเนิด
นี่อะมหาลัยอากาศ
ถูกต้อง
วิธียูทูบเบอร์เนี่ยพูดไปเรื่อย
แต่ใช้ไฟเยอะเกิน
เฮ้ยปูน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 
เนี่ย
รถไฟ
มึงเล่นมาแล้วมึงเล่นมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ไปเล่นไปเล่นที่บ้านพ่อเธอเถอะ กลัว YouTube ติดเหลือง
เดี๋ยว YouTube แบน
เดี๋ยว YouTube แบน
อืม
ไม่มีคำหยาบจะคำนะคะ YouTube
แบน ไม่แบนตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยน่ะ
อะไร มึงคลิปแรกจะให้กูโดนแบนแล้วเหรอ กูยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เลย
แรงมาก
เฮ้ยยายเหยียบน้ำมันจะเลอะ
ฮะ
โอ้โหเงียบเจีย
ตรงนี้นะมึงใช้กากา
ฮะ
ตบตบให้กูหน่อยก็ได้
กานะตรงนั้น อ้าวต้องการก็ไม่บอก
พวกกูหา
ต้องการก็ไม่บอก
นี่นี่ เอ้า ละครจบเร็วจังเลยทุกคน
เอาอีกรอบนึงไม่ได้เดี๋ยวหมด
เอ้า
เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็นี่แหละค่ะ
เข้าใจ
สิ่งที่เราต้องเจอทุกวันตอนมามอ
เดี๋ยวมันไม่อร่อยโดนนั่งอ่ะ
สึม สึมเลย
สำนักข่าวออมรายงาน
เมื่อกี้แกหน้าไง
ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ
สึมเลย
ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ
ว่า
แต่มึงเป็นอะไรเนี่ย <laughs> คือเอาสักมุมดิ
เอ้า
เฮ้ยดอกกูหมุนคอตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ
ก็รับกล้องอยู่ตรงนี้เอ๊ะ
กูงงว่าแล้วกูออกรายการเลยเนี่ย
มึงต้องเข้าใจ production กูมีกล้องตัวเดียว
เออ
มึง
กล้องตัวเดียวอ่ะ
มึงหมุนยิ่งกว่าโดรนอีกเมื่อกี้
นี่อย่างนี้เลย
ยูทูบมือใหม่
เนี่ยมึงชอบทำให้ตัวเองลำบากแล้วก็มาโทษกู
มึงทำให้กูลำบาก มึงทำให้กูลำบากตอนเนี้ย
กูไม่เข้าใจว่าจะยืดไม้ทำไมทั้งๆที่ออมก็จับเท่าเดิมดูดิ
เรื่องที่สอง ตั้งแต่การสั่ง เรื่องที่สองละ
เราคนเดียวได้กี่คอนเทนต์แล้วอ่ะ
สองคอนเทนต์ละ
ดูออมดิเพื่อนเรายืดไม้ยาวแต่จับเท่าเดิม
บอกตามตรงว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เมา you know เมา
เมา
เห็นไหมฉันไม่ได้เป็นแบบนี้คนเดียว อย่าหาว่าฉันแปลก
แล้วเราจะไปไหนกัน
เล่นเกม
ตัวนี้
ยืมข้อมูลยืมตรงนี้ยืมอะไร
ยิ่งลง YouTube เขายิ่งรู้ตัวตน
อูโน่เหรอ หรือหมาป่าแมวป่า
เออ แมวป่า
แมวเป้า
แมววัดบอกแมววัด
มีแม่ป่าด้วยเหรอ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเลือกเกมที่จะเล่นกันอยู่
แล้วให้กูเปิด
อ่าถ้าใครเป็นเด็กมากรุงเทพก็ต้องมาเล่นเกมกันที่นี่แต่เผอิญว่าเราไม่ใช่นะเราไป
นี่เอานั้นไหมที่เขาบอก
อะไรอ่ะเพราะมันไปเลย
ไอ้นั่นน่ะที่ฆาตกรที่เราสามารถเลือกเอามา
โอเคขึ้นฟ้าเลยบายบาย
สืบทอดมาที่ตัวเราได้ คนที่ตายแล้วก็ต้องเลื่อนหลักฐานเพิ่ม
โอ้ เล่นอะไรที่มันเป็นปกติเนี่ย
แล้วไปทำไมอ่ะ
กลับมาพบที่เรื่องที่สองอีกเช่นเคยจากที่พักโฆษณาไปสักครู่เพราะเดินไปตรงนู้นมา
จับผีบ้างจับฆาตกรบ้าง
ไปเพื่อ
ไม่รู้
หนูกินชีสอีกไหม
ไปทำไม
นู่นให้ไป
อีกครั้งเหรอ
สารแหนมงอะ
อ้าวพูดไม่เพราะเลย
กูบันทึกเหตุการณ์กูบันทึกเหตุการณ์ไว้ทุกอย่างเอาละค่ะ เป็นอะไรวะเหตุการณ์ เหตุการณ์เมื่อกี้คืออะไรเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะอะไร iPhone กันกระแทกดีมากไม่มีรอยเลยมีแต่รอยเก่า
เล่นเกมเศรษฐีไหมมีไหม
อืมแต่ละวันที่กูต้องเจอ
ตอนนี้โทษนะ เลือกเกมหรือว่าดูชุดพรีเวดดิ้ง นานจัง
เราไปกันดีกว่า
โอ้ยของกัน
เราจะไปหน้ากระจกกันนะคะ ถ้าไม่ใครสนใจก็สนใจเรา เราสามารถถือก็เราพูดคนเดียวได้ ใช่ไหมจ๊ะ ใคร ใครเป็นใคร เขาอย่ามายุ่งกับเราได้ไหมถ้า
มึงก็อยู่หน้าลิปสิควายโอ๊ยขอโทษ
ทุกคนรู้ทุกคนเห็นเฮ้ยแต่เพื่อนยังไม่มานะ ไปแล้ว คืออีนี่คือตัวคอนเทนต์มากนะคะทุกคนอย่าไปสนใจมันไปดีกว่า
แล้ว
เราปล่อยมันขึ้นลิฟต์ไปเลยนะคะ ไปเจอกันอยู่ที่โลกหน้าเลย ขอยัดก่อน
เราจะมาดูสารคดีสัตว์โลก ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เติ้ลอะ
มันไปแล้ว
เอ้า มันโดนแกล้งเหรอ
มันนั่งอยู่โอ้ขึ้นไปแล้ว
ไม่ไม่ถึงว่า
เจอน้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าเขาก็ให้วางเมอ
ไม่
คนนี้แหกกฎดราม่าแน่เจอดราม่า
มีกล้องมีกล้อง
อะไรอ่ะ มันไปไหนแล้วอ่ะ ทุกคนคะถ้าวีคถ้าวอล์กนี้มันทำให้ทุกคนมึนหัว ก็ก็เรื่องของทุกคนค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเรา
แรงมาก
โดนดราม่าแน่
คนดูมึงกด unfollow อะ
โดนดราม่า
เอ้าไอเติ้ลอ่ะนั่นไง
ตัวแม่ไม่จำเป็นต้องมาก่อน
มาทีหลังไอ้สัตว์เขาไม่มีใคร
มึงมันไม่มีโต๊ะตรงมุมนั่นน่ะ
มันก็ขยับไงแล้วเดี๋ยวจะมานั่งมุมนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ขยับ
เอ่อหยุด record ก่อนได้ไหมคะ
เออทำไม
นินทาชาวบ้านค่ะตอนนี้
ไม่เป็นไรค่ะ ตัดลงได้
แป๊บนึงอย่าเพิ่งยังไม่รู้ เอามึงขยับก่อนขยับมาก่อน
ขยับไปไหนขยับไปไหน
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
หยุด record เดี๋ยวนี้
หยุดแล้ว
หนูจะเพลงมาใส่กล่อง
หยุดจริงหรือเปล่า
หยุดแล้ว
เร็ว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 
หยุดแล้วอะไรสิบเก้ามันหกห้าวิ
หมายถึงอันนี้มันคือหนึ่งทุ่ม
อืมอย่ามาตลกตอนแหล
ไม่เป็นไรมันตัดออกได้
มึงชื่ออะไรวะ
คริสต์มาสมาค่ะทีมคนละคำ
มันไม่มีแสงอะไปหาแสง หิวแสง
ตรงไปตรงไป ทุกคนต่างถือกล้อง
มาค่ะ มานี่มานี่
มาค่ะชิมชิมชิม
มาค่ะ กินกินกิน
เคยกินละ
มาชิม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 นี่นะคะ นี่นะคะ
กูจะอ้วกแหละ
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
อันนี้สั่งอะไรมาบูเส้น
อือหือ
อร่อย เอา
เฮ้ยบอกว่าเลยดิ
อร่อยมากค่ะ
คือไม่มี
คือมีความเป็นเหมือนหมูยอมากเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้กินอะไรไป
หมูยอ
อู้เหี้ยเป็นไง
อร่อยแต่ว่าติดเค็มไปนิดนึง
อืมรสชาติเหมือนวุ้นเส้นเลยเนาะ
เอาแล้วสั่งอะไรมา
วุ้นเส้น
อืมเหี้ย
ไปเดิน
กูจะบ้า เหนื่อยนะคะกับคลิปนี้ ค่อนข้างเหนื่อย ไงอาอธิบาย
ก็หูเอ๊ะ อร่อยค่ะ เพราะว่าหิวมาก นี่คือข้าวเที่ยง
คุณกินข้าวล่าสุดวันไหนคะ
ตอนสิบเอ็ดโมง
หู
ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มสี่สิบแปด อ่ะ Amazing มีคนชูสมีคนชูสค่ะมีคนชูสค่ะ เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง
อุ้ย อีนี่ด้วย
อ้าวชุดอีกหนึ่ง
แยกค่ะ
เราจะร้านประจำพี่ออมจะแวะไหมนะคะ พี่ออมแวะ อันนี้ติดมันหรือเปล่า เออ เอาไม่มัน
อุ้ยหมูก้อน
โอเค เราได้แล้วหนึ่งอย่าง แต่ยังไม่ได้เมน เราได้แค่ของกินเล่นทุกคน มาแล้วเรียบร้อย
บิ๊กบึ้ม
ไปดีวะ โชว์เลยดิ เอาไม้ใกล้หน่อย
เฮ้ย
โอ้ คีบแล้วแต่ไม่มีตังค์
ก็นะทุกคน เราได้กับข้าวมาสองอย่าง เป็น เป็นไอ้นี่ เป็น เป็น เอ๊ะ กูซื้ออะไรมาเนี่ย เป็น เออ นั่นแหละ
โอเค
ปิ้วได้แล้วทุกคน
ให้หน่อย
โซะ
อะไรน่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ที่ซื้ออ่ะของทอดอ่ะเออ
จริงเหรอ อันนี้เหรอ
ใช่
ว้ายโซะจริงโซะจริง
โอ้ my god
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ก็ด้วย
กินเลย
นี่อ่ะปึ้งเป็นไง
อ้าม รสชาติเป็นไงครับพี่
อืม
โอ้เอาคุณพี่เอ้ย
อร่อยอร่อย อืม
จะมาชิมกันนะคะ
นี่นะคะ อันนี้คือคือจ้องจะกินของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
ร้อน
งงมาก
ร้อนมาก
อีดอก
ให้คนดูตัดสินแล้วกันเนาะ
นี่นะคะ
ชิ้นใหญ่กว่าเจ้าของ
อืม
กาวอิ่มเลย
อืม อร่อยมากค่ะไป
เอาอี อร่อยจริง
นี่แล้วเราก็ทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ ปึ้งไป
แล้วไม่เอกคุณ
ขอบคุณค่ะนางมาลัย
รู้กินของเขายังไม่ถือเขาเลยโอ้โห
อ้าว
เปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายพรบยาสูบ
อิ่มแล้วอ่ะ
หากท่านใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ
หูเก็บไปสิ
ห้าพัน บาท
ทำไมมึงไม่ขอถุงเขามา
ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ซองหรือบุหรี่ไฟฟ้า
ทิ้งถุงไปแล้ว
ทางตลาดขอความร่วมมือจากผู้ค้าและ
อืม
อะไรคืออะไรนะ
ลูกค้าทุกท่าน งดสูบบุหรี่ในพื้นที่ตลาดนะคะ
จ้อมจะแตก
อร่อยปะ
ไข่ปลา
สำหรับผู้ค้าในโซนอาหารหากพบเห็นผู้ค้าท่านใดสูบบุหรี่ในพื้นที่ตลาด
ไม่เผ็ดอันเนี้ยอะไร อันนี้ไก่ อันนี้ปลา อันนี้หมึก
เจ้าหน้าที่จะทำการถ่าย
เอากิน
ไข่หมึก
รูปเป็นหลักฐานและงดรับจองพื้นที่ทันทีค่ะ
เอากินไข่หมู เลือดมา อืม นี่นี่ กี่ไม้กี่ไม้
ไม่เห็นอะไรเลย
แปดไม้
ไส้อั่วแปดไม้
ตรงนี้ตรงนี้ ดูนี่ไข่ เห็นไหมคะจะจุ่ม
ใกล้เกินค่ะ
อันใหญ่ๆอะไก่
จะกินไก่อ่ะ
กินบนบกหรือกินในน้ำ
เราไปกินในน้ำ
เอา
มันกินของหนูหมดอ่ะ
หืมอิ่ม เฮ้ยเย็นอะอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ได้มาค่ะ
ได้ไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่ได้แหนมหมูมา
โอ้ย
ลมแรงอ่ะ
ไก่ค่ะ
กูจะบอกแล้วทุกคนออมเก่งมากคือคือเก่งมาก
กินคนละทีนะ ไก่ ไก่
มันใหญ่เกิน แกกัดก่อน อู้
ถังขยะของเพื่อน
เราได้บันทึก ภาพสัตว์ประหลาดกินคนเข้าไปแล้วเมื่อกี้ ช็อกโกแลตดูไบ
เขามีเมนูไหม
โอ้โห ทุกคนไม่อยากพูดหรอก
ดูซิว่าต่อแถวซื้อของเอาของ
ไม่อยากพูดเอาจริง
เรากลับมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้หาถังขยะก่อน
อย่าบอกนะว่า
อะไรกันครับเนี่ย เป็นยังไงคะอาการมันเป็นยังไง
น่ากอดมากอ่ะ
โค้งหน้ากอด